ครับสวัสดีครับครูอดิศรแผนกช่างกลโรงงาน วิทยาลัยเทคนิคสุวรรณภูมินะครับ ผลิตภัณฑ์ยาดมสมุนไพรของไทยนะครับ ซึ่ง จะทำโดยแผนกวิชาการโรงแรม วิทยาลัยเทคนิคสุวรรณภูมินะครับ ผมเป็นคนหนึ่งที่ ใช้คำว่า ติดยาดมอย่างมากนะครับ เนื่องจากเป็นคนที่ ใช้ยาดมมานานนะครับ ผมผมทำงานเกี่ยวกับการจ้องหน้าคอมเนี่ย ค่อนข้างจะนานนะครับ เกิดอาการ วิงเวียนศีรษะไม่ค่อยสดชื่นเท่าไหร่นะครับ เลยได้มาลองนะครับ ก็สมกับชื่อที่ว่าเป็นสมุนไพร นะครับ เพราะว่ามี ไม่ว่าจะเป็นพวกมะกรูดกานพลูอย่างเงี้ยฮะกลิ่นมันจะสดชื่น นะครับ เวลาเราสูดดมเข้าไปเนี่ย ทำให้ เรารู้สึกแบบผ่อนคลายนะครับ ผ่อนคลาย ก็ขอ เชิญชวนนะครับ ต้องลองนะครับ ผมก็ให้เต็มสิบคะแนนนะครับขอบคุณครับ
ที่ได้ลองทดลองใช้นะครับในส่วนของยาดมสมุนไพรของไทยนะครับที่ผลิตด้วยนะครับแผนกวิชาการโรงแรมนะครับจากวิทยาลัยเทคนิคสุวรรณภูมินะครับต้องบอกได้เลยว่านะครับในส่วนของสรรพคุณนี่ถือว่าสุดยอดมากนะครับจากการทดลองใช้จริงในระยะเวลาประมาณสามวันนะครับก็ได้ใช้แทนกับตัวยาดมตัวอื่นนะครับซึ่งนะครับสิ่งที่ผมได้รับจากมันเลยนะครับก็คือในเรื่องของการบรรเทาอาการนะครับวิงเวียนศีรษะนะครับจากการทำงานหนักนะครับซึ่งผมเองนะครับก็เป็นคนที่ทำงานหนักนะครับวันละสิบชั่วโมงนะครับต่อวันนะครับเพราะฉะนั้นก็จะมีเรื่องของความเครียดสะสมนะครับจากนั้นนะครับผมก็เลยนะครับมองหานะครับสิ่งที่จะช่วยในเรื่องของการ บรรเทาความเครียดตัวนี้นะครับจนกับผมนะครับได้ไปเจอตัวนี้นะครับยาดมสมุนไพรของไทยนะครับก็จะช่วยในเรื่องของการบรรเทาความเครียดแล้วก็ความเหนื่อยล้านะครับที่เกิดจากการทำงานหนักนะครับแล้วก็ถึงด้วยช่วงนี้นะครับเป็นเรื่องที่เขาเรียกว่าอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับทำให้ผมนะครับได้มีการลองใช้ตัวนี้เพิ่มเข้าไปด้วยนะครับทำให้ในส่วนของการเป็นหวัดนะครับคัดจมูกต่างๆนะครับที่มาจากสภาพอากาศเปลี่ยนแปลงนะครับก็ช่วยบรรเทาได้เช่นกัน
จากแผนกอิเล็กทรอนิกส์ วันนี้จะมารีวิวยาดมของแผนกการโรงแรมนะครับ สิ่งที่ชอบอย่างหนึ่งของยาดมอันนี้คือ มันหอมครับ ส่วนผสมของมันคือก้านพลูมะกรูด ดอกจันอบเชยกระว่านพริกไทยดำ ปอกหอม มันหอมมากครับ และผมอยากให้ทุกคนลองดู
ครับสำหรับวันนี้นะครับทำกราฟิกเหนื่อยๆเนาะข้าวก็ยังไม่กินนะครับ อาการก็วิงเวียน พอได้ดมยาดมนะครับ จากสมุนไพรของไทยของวิทยาลัยเทคนิคสุวรรณภูมิและชื่นใจมีแรงขึ้น อาการวิงเวียนก็หายไป และที่สำคัญจะเป็นลมดมกระปุกใหญ่นี่หายทันทีเลยนะครับสำหรับยาดมในวันนี้นะครับ ไม่มีที่ไหนนะครับ